สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับเกม Garena Free Fire นะอ่ะ ก็ทุกคนก็ไม่น่าจะรู้หรอกว่านี่ชื่อว่าเกมอะไรนะ มีแค่ผมคนเดียวที่รู้อ่ะ มีแค่ผมที่เล่นคนเดียว ในโลกนี้ไง <laughs> ก็ไม่อยากจะโม้หรอกนะ วันนี้เราก็มาลงที่ชื่อเมืองอะไรอ่ะ โฟชิโนะหรอ อะไร ไม่เคยเล่นไง เราไม่เคยเล่นไง แต่พอดีว่ามันได้กล้ามฟ้ามาไง <laughs> พี่ก็ไม่อยากบอกน้อง น้องๆมีเปล่าเอ้ยน้องๆไม่น่าจะรู้หรอกว่านี่เกมอะไรอ่ะ น้องๆไม่เล่นกัน ไอ้อ่ะคือเกมผู้ใหญ่เล่นกันน้อง นี่คืออะไรวะ นี่เหรียญวะ ได้เหรียญ200วะ เยส แต่วันนี้พี่ก็มาลง 4-1 นะ แต่ว่าพี่อยู่แรงกลางไง <laughs> พี่ไหวอะไม่อยากจะโม้หรอก คือแบบว่าที่ไหนเจอพี่พี่เก็บหมดเลย ไม่สนลูกใครอะ เฮ้ย มีตัววะ มีตัว เดี๋ยวเราไปกินเห็ดแป๊บนึง ใครที่ผู้ใหญ่คนไหนที่เล่น Free Fire ก็น่าจะรู้แล้วนะว่าพี่อะ ตึงที่สุดในเกมนี้อะ ที่หนึ่งทุกตาไม่อยากจะโม้หรอก เฮ้ย มีตัว เอ้ยไงน้องๆ เห็นปะ พี่ยิงหัวไปนิดนึงอ่ะ ตัว นี่ไง ดาว2ฮะ เป็นไงเจอพี่ไอ้น้อง เดี๋ยวพี่เก็บให้ดู ติดโคโน่ไอ้เหี้ย เฮ้ยพี่จะตาย เฮ้ยใจเย็นน้อง ไหนมันอยู่ไหนฮะ นี่ดูดเข้าไปเหี้ยเจอ UMP กู พี่บอกแล้วถ้าเจอพี่อ่ะน้องๆตายหมดเฮ้ยผู้ใหญ่ตายหมดเลยไม่ไหวพี่เนาะพี่อันดับหนึ่งในเกม Free Fire นี่ละ ก็ไม่อยากโม้นะ แต่ก็ มันตึงจริงอะเก็บไป3ละ เฮ้ยนี่คือตู้อะไรอ่ะฮะ อะไร skill โคโน่ เฮ้ย มันให้ใช้2 skill เหรอ เดี๋ยวซื้อก่อน500เลย อ้าวแล้วนี่อะไรอ่ะเฮ้ยซื้อหมด แล้วซื้อหมดเลย อ้าวเฮียแล้ว skill อ่ะ อ้าวแล้ว skill โคโน่ไปไหนอ่ะ เฮียมีแค่ skill ไอ้นี่เนี่ยเปิดจุดเนี่ย เหี้ยเป็นไรวะ ไม่ได้ยินเสียงเลย ก็ มาเข้าประเด็นเลยนะทุกคนพี่มันตึงเกิน แต่ก็น้องๆคนไหนที่โหลดมาเกมนี้นะถ้าอยากเล่นกับพี่ก็เม้น UID มาเลยเดี๋ยวพี่จะเชิญเล่นด้วย ก็ช่องพี่ไม่ดังอ่ะพี่ไม่หยิ่งนะถ้าพี่ดังแล้วพี่ก็หยิ่งอ่ะ <laughs> ไม่อยากจะขิงนะเมื่อกี้ก็เก็บ3ไปแล้ว <laughs> มา อยากได้กระสุนวะ กระสุนแดงไงกระสุน SMG ไม่มีเลยอ่ะ แต่เหลือ14นัดพี่ก็เอ้ย นี่ไง พี่ได้แล้วนี่เก็บเหรียญไป200ไปซื้อกระสุนนะมันไม่พอไงพอดีเรามันโหดๆไง เก็บ4อ่ะเราลงคนเดียวด้วย เฮ้ยมี airdrop ขวามือ เดี๋ยวพี่ก็ไปเก็บ airdrop แป๊บน้องๆดูการเก็บ airdrop ของพี่นะเดี๋ยวพี่จะเก็บให้ดู นี่เราก็มายืนวงตรงนี้นะน้องๆแต่น้องๆไม่ต้องหนีนะไม่ต้องออกวงนี้เดี๋ยว airdrop มันจะไม่ขึ้นไง แต่น้องๆยืนอยู่นานๆมันก็มี drop ของให้นะให้มันเต็มมา3เลเวลนะ แต่น้องๆไม่รู้นะน้องๆดูช่องพี่เนี่ยน้องๆรู้ทุกอย่างในเกม Free Fire นี้เลยเดี๋ยวพี่จะสอนให้น้องๆนะแต่ช่องพี่อะพูดเยอะไปหน่อยน้องๆจะรำคาญไหมน้องๆแต่น้องๆไม่ต้องกลัวนะ ไม่ต้องรำคาญด้วยเพราะพี่เล่นสนุกสนุกให้น้องๆดู มีโดนแต่ว่ามีคนหรือเปล่าไม่รู้นะน้องๆ แต่พี่ก็พูดไปอย่างนี้แหละเฮ้ย มีตัวซะด้วย <laughs> ยิงคาล่มยิงคาล่มเฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ผมเปิดช่วยเลงอยู่ทำไมไม่โดนอ่ะฮะ เฮ้ย เฮ้ย GM ปรับใหม่เอาน้องๆน่าจะ GM ปรับใหม่ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ไปล่ามันเอง <laughs> พี่ไหวแค่ตัวเดียวอ่ะมันเพิ่งลงไงมันน่าจะไม่ได้ปืนนะ มา อยู่ไหนวะ ไอ้มันขึ้นบนว่ะ มาเดี๋ยวพี่จะล่าขึ้นล้านน้องน้องน้องเป็นไหนน้องน้องหนีไม่รอดหรอกน้องอยู่ข้างบนใช่ไหม ไอ้เส้นแดงเนี่ยโหล นี่ไง ทำอะไรน้องพี่ขึ้นมาทางนี้น้องๆตาย <laughs> โอ้ยน่าจะแรงแดงนะ พี่ดูละ ใส่ชุดแดงอ่ะ เก็บไปหนึ่ง ได้4คิวแล้วน้องๆเดี๋ยวพี่ก็จะไปล่าคิวอยู่หอนาฬิกานะน้องๆน้องๆก็รอดูพี่นะ แล้วก็ฝากน้องๆติดตามพี่ด้วยนะ พี่เพิ่งสร้าง YouTube ใหม่พี่ก็พูดไม่ค่อยเก่งไม่รู้เรื่องอะไรกับกฎ YouTube เลย แต่น้องๆช่วยเป็นกำลังใจให้พี่นะพี่จะลงคลิปบ่อยๆให้น้องๆดู แต่คน ไหนที่ชอบพี่นะพี่ก็ขอบคุณนะ ขอบคุณจากใจเลยว่า ขอบคุณน้องๆถ้าน้องๆสนับสนุนพี่พี่ก็ดีใจแล้วจะได้คิวเยอะๆเลอะๆเลย หยอกครับ มีตัวไม่นา ไม่มีตัวเลยมันเสียงเงียบจังอะอยู่หอนาฬิกาอะไรเนี่ย อะไรอะฟ้าฟ้าเนี่ย ฮะ เก็บไปก่อน เฮ้ยมีเหรียญอีก200ว่ะข้างหน้าเราก็เอาไปเก็บเหรียญนะน้องๆเก็บไปช่วยเพื่อนบ้างถ้าน้องๆอ่ะ เล่นกับเพื่อนอ่ะเฮ้ยมีตัวเก็บ airdrop เดี๋ยวเราจะดิดไป มันจะ เสร็จแล้ว สวัสดีจ้าเปียงเข้าหัวไปเม็ดนึงไม่ตายอ่ะน้องๆนี่ล่วงเฮ้ยเอ้ยกระตุกกระตุก เฮ้ยมันกระตุกอ่ะ เรียบร้อย เฮ้ยระเบิดใครอ่ะ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ ไปไหนแล้วน้องๆพี่ไม่เห็นมันเลยอ่ะ เฮ้ยเสียงอะไรวะ เก็บก่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นน้อง เฮ้ยน้องๆใจเย็นนะ พี่ขอปั๊มยาแป๊บ เสียงโคตรเบาเลย เฮ้ย เอ้า มันยังมันยิงพี่ได้ไงอ่ะฮะ โห ตายเลยเฮีย บวก32จบไปที่เป